ขอบคุณผู้ดูแลร้านทุกท่านที่ชี้แนะ ข้าเป็นพ่อค้าชาเรื่องกิจการเกลือเนี่ยข้าไม่รู้อะไรเลย เฮ้ยจือเอาของขวัญที่เตรียมเอาไว้นำเข้ามา
แม่ดีจังเอาของมาให้พวกเราซะด้วยนะ
นี่คือชาที่บ้านข้าปลูกเองชื่อว่าชาหลันเสวีย
นี่เหรอ
พระพันปีหลวงพระราชทานนามว่าเป็นสุดยอดชาใต้ล่า
สุดยอดชา
พบกันครั้งแรกถือเป็นน้ำใจเล็กน้อยเชิญทุกท่านรับไปลองชิม
ดีมากเลย โอ้หอมด้วยนะ
หอมนะ
เอ๊ะเถ้าแก่กูทุกคนต่างรู้ว่าท่านมีเจตนาดีแต่ว่าความหวังดีมันใช้ในวงการค้าขายไม่ได้หรอกนะผู้สิทธิ์ในร้านเกลืออย่างน้อยต้องใช้เวลา3 ปีกว่าจะเป็นงาน
ใช่แค่คำพูดไม่กี่คำของพวกเราก็ไม่อาจสอนให้เจ้ากลายเป็นคนวงในได้หรอกนะ
เจ้ายังหนุ่มแน่นนักสู้ลีไปว่านไม่ได้หรอก
ทุกท่าน ชาตินี้ข้าอาจไม่มีวันเป็นคนในวงการนี้ แต่นั่นไม่สำคัญ สำคัญคือ พวกท่านต่างหากคือคนในวงการนี้ ท่านผู้ว่าการบอกข้าเองว่ารายได้เกลือเลียงหวยต้องกลับมาอยู่ที่เลียงหวย เพราะฉะนั้นศึกระหว่างข้ากับดีว่านถังตอนนี้ข้าไม่ใช่คนสู้แต่พวกท่านที่ต้องสู้ ต้องเอาชนะแทนข้าต้องเอาชนะเพื่อตัวท่านเอง จากนี้ข้าจะตั้งกฎขึ้นมากำไรสุทธิทั้งหมดของร้านเกลือแบ่งกันแบบ3 ต่อ 7 ส่วน
3 ต่อ 7 ส่วนเหรอ
ข้าจะรับ3 ส่วน ส่วนพวกท่านก็รับไป7 ส่วนดีหรือไม่
บัณฑิตกู เจ้าไม่ได้ล้อเล่นใช่หรือไม่ เถ้าแก่รับ3 ส่วนลูกน้องรับ7 ส่วนนี่มันกลับตาลปัตรไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้าทำการค้าไม่เคยล้อเล่นตราบใดยังอยู่ในตำแหน่งแม้เพียงวันเดียวกฎนี้ก็จะไม่เปลี่ยน
บัณฑิตกูพวกเราจะเอาชนะศึกนี้ไปกับเจ้าเพื่อบัณฑิตกูต้องเอาชนะศึก
iQIYI.